สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครได้บ้าง บอกกันนิดนึงนะ บอกกันนิดนึงว่าได้หรือเคยได้ก็ อย่างน้อยมันมันทำให้คนที่เขามาอ่านคอมเมนต์เขาจะได้รู้ว่าเอ้ยมันมีคนได้จริงๆ ส่วนใครที่มาช้านะ มาช้าแบบช้าจริงๆ คลิปลงไปเจ็ดวันแปดวันหรือครึ่งค่อนเดือนอย่างเงี้ยแล้วเข้ามาดูคลิปแล้วบอกว่าไม่ได้อะมันมันมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าในในชื่ออะในชื่อคลิปแบบนู้นจะมีบอกวันที่ไว้ ส่วนคอมเมนต์ก่อนหน้านู้นที่บอกว่ามันเป็นเอ่อโค้ดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันเป็นไปไม่ได้ บอกเลยค่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าหนูตั้งคลิปเอ่อทางโค้ดนะ โค้ดอ่างเปาอ่ะมันจะไม่ซ้ำกัน ถ้าโค้ดอ่างเปาซ้ำมันจะไม่ขึ้น แต่ถ้าลบโค้ดไปแล้ว ยังไงมันก็ต้องขึ้นสองอันน่ะ เออ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก ปี หกหก นะคะ ยังไงก็ใส่โค้ดให้ดี ใส่ให้มันถูกต้อง เวลานุชบอกโค้ด เดี๋ยวนุชจะพิมพ์ไว้ให้ด้านข้าง มันขึ้นแบบไหนพิมพ์ตามแบบนั้น แล้วก็เข้าไปที่ไลน์แล้วก็กดส่งได้เลย ใครที่ไม่แน่ใจว่า เฮ้ย แจกให้พวกเดียวกันไหม คุณดูคลิปให้จบ คุณจดเวลาไว้แล้วพอถึงเวลาหรือหลังจากที่ประกาศไปแล้ว คุณก็เข้าไปเช็ค วิธีการเช็คง่ายๆ คุณแอดไลน์เข้าไป คุณใส่โค้ดเข้าไป เดี๋ยวมันจะขึ้นรายชื่อคนรับ แล้วก็มันจะขึ้นเวลาที่ที่คนสามารถรับได้ ว่ามันเวลาที่เขารับอ่ะ มันเป็นเวลาเดียวกันกับที่นุชประกาศในคลิปไหม ส่วนถามว่าแล้วแจกจริงไหม อ่ะ ให้ดูประวัติ นี่ค่ะ อันนี้คือประวัติซองที่นุชสร้างซองขึ้นมา เนี่ย เนี่ยค่ะ บางอันก็หมดอายุแล้ว เพราะว่าซองของขวัญมันจะมีอายุอยู่ประมาณสามวัน พอหมดจากสามวันมันก็จะไม่สามารถเข้าไปรับซองได้นะคะ ยังไงก็ฝากนิดนึง ดูคลิปให้จบ ดูให้เข้าใจ ถ้าไม่ชัวร์ไม่แน่ใจ เช็คให้มันดี เช็คให้มันเรียบร้อยก่อน เช็คให้มันแน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วค่อยมาบอกว่าไม่ได้ ไม่มีจริง ไม่แจกจริงนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เช็คแล้วใช้ความรู้สึกส่วนตัว ใช้อคติส่วนตัวก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม ใครยังแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบนะคะ ท้ายคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้วว่ารับยังไง ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้ ตามนี้เลยค่ะ พิมพ์ไว้ให้ด้านข้างแล้ว อันนี้คือโค้ดอั่งเปา ส่วนเวลา เวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที ใครดูจบแล้วสามารถเข้าไปรอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้ ใครมาช้ามาไม่ทันสามารถมาร่วมสนุกกันใหม่ได้ในวันถัดไป หรือใครอยากได้ ยอดเงินที่มันเยอะเยอะกว่าวันปกติธรรมดาก็รอสิ้นเดือนก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ
วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบ กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ